เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้อ๋อ มันนี่ หยุดนะ ฮึบ เฮ้ย ไม่เอาหน้าส่งมันนี่ ฮะ อืม ไปงานแต่งงานของเจ้าหญิง เฮ้ยเราจะได้ไปดินแดนเอลฟ์แล้วผ่านมาสองปีสุดท้ายก็ได้เจอลีอาแล้ว
ทิ้งวัยเด็กไว้เบื้องหลัง การผจญภัยที่รอคอย
ลีอา เราอยากจะให้เจ้าพกนี่ไปงานแต่งงานด้วย
หนูเหรอ ทำไมล่ะคะ
จาก Dragon Nest Warriors Dawn
อัญมณีมังกรดำเอ๋ยใช้ทหารของข้าตามต้องการ
เฮ้ยไอ้นี่มันใช้ยังไงเนี่ย
มีเพียงแค่เอลฟ์ที่สามารถควบคุมพลังมันได้
เราควรจะเตรียมของขวัญแต่งงานอะไรให้น้องสาวเราดีนะ
บัลลังก์แห่งเอลฟ์
ไปหาแลมเบิร์ต